สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์ by ครูกุ้งในวันนี้ จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของเวกเตอร์หนึ่งหน่วยในระบบพิกัดฉากสองมิติและสามมิติ สำหรับกรณีที่เป็นระบบพิกัดฉากสองมิติ นักเรียนทราบมาแล้วว่าระบบกัดระบบพิกัดฉากสองมิตินั้นก็คือเวกเตอร์ที่มีสมาชิกเพียงแค่สองตัว แต่ถ้าเป็นระบบพิกัดฉากสามมิติก็จะมีสมาชิกอยู่สามตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกรณีที่เป็นระบบพิกัดฉากสองมิติเขาบอกว่าเวกเตอร์สองมิติที่มีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ เอ บี คือ หนึ่งส่วน square root a กำลังสองบวก b กำลังสองคูณกับเวกเตอร์ เอ บี และถ้าต้องการเขียนเวกเตอร์นี้ในรูปของเวกเตอร์ i กับเวกเตอร์ j เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว เราก็ไปเขียน i ต่อท้ายแล้วก็ j ต่อท้าย ซึ่งจะคล้ายๆกับคลิปที่ผ่านมานั่นเอง และสำหรับกรณีที่เป็นระบบพิกัดฉากสามมิตินะคะ เขาบอกว่าเวกเตอร์ที่มีขนาดหนึ่งหน่วย และมีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ A B C ใดๆ ที่ไม่ใช่เวกเตอร์ศูนย์คือ หนึ่งส่วน square root a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองคูณกับเวกเตอร์ A B C ซึ่งสำหรับในเรื่องนี้บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องที่ยาก ลองดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างบอกว่าจงเขียนเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่มีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ที่กำหนดให้ โดยเขียนในรูปของเวกเตอร์ i และเวกเตอร์ j ในกรณีที่เป็นเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉากสองมิติ และเขียนในรูปของเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j และเวกเตอร์ k ในกรณีที่เป็นเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉากสามมิติ ในข้อแรกบอกว่ากำหนดเวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ลบสาม สอง เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้เราต้องหาเวกเตอร์ที่มีทิศทางเดียวกันก่อนใช่ไหมคะ ลองย้อนไปดูสูตรนิดนึงนะคะ อ่ะ เวกเตอร์ที่เป็นสองมิติเขาบอกว่าให้หาจากสูตร หนึ่งส่วน square root a กำลังสองบวก b กำลังสองคูณเวกเตอร์ ab เพราะฉะนั้นของเราตรงนี้เวกเตอร์ u เราหายังไง เราก็ต้องหาขนาดของใครก่อน หาขนาดของเวกเตอร์ u ให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นขนาดของเวกเตอร์ u คืออะไร square root a กำลังสองบวก b กำลังสองซึ่งมีค่าเท่ากับ square root ลบสามกำลังสองบวกกับสองกำลังสอง เรื่องนี้เราเคยทำมาแล้วนะคะในกรณีที่หาขนาดของเวกเตอร์ เท่ากับ square root ลบสามกำลังสองได้เก้า บวกสองกำลังสองเป็นสี่ เก้าบวกสี่เป็นสิบสามดังนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น square root สิบสามซึ่งเราไม่สามารถถอดรากที่สองได้ ต่อไปหาอะไรหาเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับเวกเตอร์ ที่กำหนดให้ใช่ไหมคะหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่มีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ที่กำหนดให้ดังนั้นเวกเตอร์ที่มีทิศทางเดียวกันคืออะไร เวกเตอร์ ที่มีทิศทางเดียวกับ u คือ คืออะไรคือหนึ่งส่วน square root สิบสาม คูณกับใครคูณกับเวกเตอร์ u ก็คือคูณกับเวกเตอร์ลบสาม สองอันนี้คือตามสูตรเลยเห็นไหมคะอ่ะลองย้อนดูอีกนิดนึงนะเห็นไหม หนึ่งส่วน square root a กำลังสองบวก b กำลังสองคูณ ab ก็คือคูณกับเวกเตอร์ที่เขากำหนดให้ อ่ะเราก็จะเป็นหนึ่งส่วน square root สิบสามคูณกับเวกเตอร์ลบสาม สอง ได้อะไรได้อะไรเวลาคูณเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนแปลว่าเราก็เอาหนึ่งไปคูณกับลบสาม หนึ่งคูณกับสองและมีส่วนเท่าไหร่ส่วนเป็น root สิบสามเพราะฉะนั้นตัวแรกหนึ่งคูณลบสามได้ลบสามส่วน root สิบสามตัวที่สอง หนึ่งคูณสองได้สองส่วน root สิบสามใช่ไหมคะ แต่ มันไม่ได้จบแค่นี้ เวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่มีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ที่กำหนดให้โดยเขียนในรูปของอะไรเวกเตอร์ i และเวกเตอร์ j เพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็นอะไร ลบสามส่วน root สิบสาม คูณกับเวกเตอร์ i บวกสองส่วน root สิบสามคูณกับเวกเตอร์ j อันนี้คือคำตอบที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นกรณีที่คูณกับ i คูณกับ j ตรงนี้นักเรียนผ่านมาแล้วนะในคลิปที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพิ่มเติมวันนี้มีแค่อะไรเองมีแค่ตามสูตรที่เขากำหนดให้ ต่อไปกรณีที่สองข้อที่สองบอกว่า หาเวกเตอร์ เอ บี โดยที่จุด A และ B มีพิกัดลบสอง หนึ่งพิกัดของ A คือลบสอง หนึ่งพิกัดของ B คือสี่ สาม เพราะฉะนั้นในข้อนี้เรายังไม่มีเวกเตอร์ เอ บี เราก็จะไปหาเวกเตอร์ที่มีทิศทางเดียวกันไม่ได้เขียนในรูป i กับ j ก็ไม่ได้เพราะนั้นเราต้องหาเวกเตอร์อะไรก่อนคะ หาเวกเตอร์ เอ บี ก่อน หา เอ บี เอา B ลบด้วย A ใช่ไหมคะ เอา B ตั้ง เวกเตอร์ B คือ สี่ กับ สาม ใส่เครื่องหมายลบ ลบกับใคร ลบกับพิกัดของ A คือ ลบสอง แล้วก็ หนึ่ง อ่ะ ได้เท่าไหร่ ลบกับลบเป็นบวก สี่ บวก สอง กลายเป็น หก สาม ลบ หนึ่ง ได้ หนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้เวกเตอร์ เอ บี ของเราคือเวกเตอร์ หก หนึ่ง จากนั้นไปหาขนาดของเวกเตอร์ เอ บี หาขนาด เท่ากับ square root square root อะไรล่ะ square root หกกำลังสองบวกกับ หนึ่งกำลังสอง เท่ากับ หกกำลังสองได้ สามสิบหก บวกกับ หนึ่งกำลังสอง หนึ่งกำลังสองได้ หนึ่ง สามสิบหก บวก หนึ่ง กลายเป็น สามสิบเจ็ด กลายเป็นขนาดของเวกเตอร์ เอ บี ต่อไปไปหาอะไร เวกเตอร์ที่มีทิศทางเดียวเนาะ เวกเตอร์ที่มีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ เอ บี คือ คืออะไรคะ คือ หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนอะไร square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ก็คือ หนึ่งส่วนอะไร root สามสิบเจ็ด ที่เราหามาแล้วนั่นเอง คูณกับเวกเตอร์ เอ บี ก็คือเวกเตอร์ หก หนึ่ง เห็นไหม อันนี้คือเวกเตอร์ หก หนึ่ง เอามาตรงนี้ จากนั้นทำยังไง จับคูณใช่ไหมคะ เศษคูณเศษและส่วนคูณส่วน หนึ่งคูณหกได้ หก ส่วนเป็น root สามสิบเจ็ด หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง ส่วนด้วย root สามสิบเจ็ด แต่โจทย์ต้องการให้เราตอบแบบนี้หรือเปล่า โจทย์ไม่ได้ต้องการให้เราตอบแบบนี้ โจทย์ต้องการให้เราเขียนในรูปของเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j ถ้าเป็นพิกัด ถ้าเป็นสองมิติ แต่ถ้ามีสามมิติก็เป็น i j k ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ามี i j k แปลว่ามีสมาชิกสามตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้ของเราจะกลายเป็นหกส่วน หกส่วน root สามสิบเจ็ด เวกเตอร์ i บวก หนึ่งส่วน root สามสิบเจ็ด เวกเตอร์ j กลายเป็นคำตอบในข้อนี้ เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากถ้านักเรียนทำความเข้าใจนะ แบบฝึกหัดวันนี้ก็เช่นกัน เป็นการเลียนแบบตัวอย่างที่ทำในวันนี้ เป็นการให้นักเรียนหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่มีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ที่กำหนดให้ และเขียนในรูปของเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j หรือ i j k ขึ้นอยู่กับว่าเขาต้องการให้เขาโจทย์เขาให้มาสองมิติหรือสามมิตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ในวันนี้ สวัสดีค่ะ